Hi สวัสดีค่ะน้องๆ น้องอยู่กับครูพี่ไตเติ้ลนะคะ ปิ่นปินัทสวัสดิ์นวชัยเนาะทาง Channel DeidenUniverse นะคะ น้องสามารถรับชมได้หลากหลายช่องทางนะคะ ทาง YouTube Facebook Page Instagram แล้วก็ Twitter เนาะน้องสามารถเข้าไปนะคะติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่ได้ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้พี่มาอธิบายมารีวิวเรื่องค่าเทอมที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ วิทยาเขตบางเขต และวิทยาเขตกำแพงแสน คืออยากจะบอกน้องก่อนว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเรานั้นมีหลายวิทยาเขต อย่างเช่นวิทยาเขตศรีราชา แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือวิทยาเขตสกลนคร แล้วก็โครงการจัดตั้งวิทยาเขตที่สุพรรณบุรีนะคะ ยังมีอีกมากมายหลายโครงการมากมายนะคะ ก็ให้รู้ก่อนคร่าวๆว่าโดยประมาณเนาะสำหรับนิสิตภาคปกตินะคะ ขออภัยนะคะ <laughs> พอดีมดนะคะ โอเค เราเริ่มกันเลยนะคะ โอเคสำหรับคือเป็นนิสิตที่ต้องเป็นสัญชาติไทยด้วย นิสิตที่เรียนหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรปกติภาคภาษาไทย แล้วก็อันนี้อ้างอิงจากประกาศมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประกาศนะวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2555 โอเคเนาะ เริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกันเลยนะ คณะบริหารธุรกิจ 12,900 บาท โอเค อันนี้ครูจะกรุ๊ปให้หนูเลยนะ จะได้เพื่อความสะดวกรวดเร็วเนาะ คือคณะบริหารธุรกิจ คณะมนุษยศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ และคณะสังคมศาสตร์ 5 คณะนี้จ่ายค่าเทอมอยู่ที่ 12,900 บาทต่อเทอมนะคะ คือโดยทั่วไปเนาะประเทศไทยเราก็จะเรียนเป็น 1 ปีการศึกษามี 2 ภาคการศึกษาย่อย และมี 1 ภาคฤดูร้อนนั่นเอง ซึ่งภาคฤดูร้อนเป็นสิ่งที่เขาไม่บังคับว่าหนูจะต้องเรียนไม่เรียนก็ได้นะคะ โอเคไหมโอเคไหมคืออยากให้ทุกคนได้รู้ก่อน แต่ถ้าใครแบบอยากจะเรียนจบเร็วกว่าคนอื่น คือหรือว่าแบบอยากเรียนจบหรือแบบก็ปิดเทอมว่างๆอยากหาอะไรทำไม่อยากอยู่เฉยๆอยากเรียนพัฒนาความรู้เดี๋ยวจะเขียนหนังสือไม่เป็นอะไรแบบเนี้ยก็นะคะก็ลงได้นะคะภาคฤดูร้อนนะคะ แต่ว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นค่ะพี่ไม่เคยลงเลยค่ะลูกโอเคไหมคะนะคะ โอเค 5 คณะนี้อยู่ที่ 12,900 บาทต่อเทอม ถัดมาที่พี่จะอธิบายให้หนูฟังก็คือเป็นคณะเกษตร คณะเทคนิคการสัตวแพทย์ คณะประมง และคณะวนศาสตร์ ค่าเทอมจะอยู่ที่ 14,300 บาทต่อเทอมนะคะ โอเค ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของคณะที่ต้องมีการใช้อุปกรณ์ที่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ก็คือคณะวิทยาศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ และ คณะอุตสาหกรรมเกษตรค่ะ ค่าเทอมอยู่ที่ 16,300 บาทนะคะ โอเค 16,300 บาท โอเคค่ะ ถัดมาคือ นิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ และ คณะวิศวกรรมศาสตร์ที่กำแพงแสนนะคะ จ่ายค่าเทอมเท่ากันอยู่ที่ 17,300 บาท โอเค ถัดมาก็คือนิสิตคณะเกษตรกำแพงแสน จ่ายเท่ากับเรียนที่วิทยาเขตบางเขน นั่นก็คือ 14,300 บาทนั่นเอง ถัดมาคือคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของกำแพงแสนนะคะ เพราะว่าชื่อพี่ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนที่บางเขน ก็ ค่าใช้จ่าย ค่าเทอมก็จะเท่ากันกับศึกษาศาสตร์ที่บางเขนก็คือ 12,900 บาทนั่นเอง คือน้องดูง่ายๆคือแบบถ้าเกิดว่าเป็นสายทางอาร์ตที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะก็จะแบบเรียนค่าเทอมจะถูกหน่อยนะคะ ก็คือ 12,900 บาท แต่ว่าในทางนี้ทางนั้นพี่ไม่ได้อยากให้น้องโฟกัสไปที่เรื่องการ ความแพงความถูกของค่าเทอมนะ แต่อยากให้น้องโฟกัสไปในเรื่องของความสามารถแล้วก็ความถนัด ในที่ตนเองจะสามารถนำไปพัฒนาในอนาคต คือการที่เราได้เรียนและได้พัฒนาตัวเองในทางที่เรา คู่ควรและเหมาะสมเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์กับเรา แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อ สิ่งรอบข้างต่อสังคมในภายภาคหน้านะคะ ถัดมานะคะคืออีก 2 คณะที่พี่จะพูดเสร็จแล้วก็เสร็จเลยนะคะ ก็คือเป็นคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ อันนี้ก็เป็นอยู่ที่กำแพงแสนเช่นกัน คือในคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะมี ด้วยความที่ว่า ถ้าเกิดว่าสมมุติเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่รังสิตเนาะเขาก็จะแยกเป็นคณะศิลปศาสตร์แล้วก็คณะวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ แต่ด้วยความที่ว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนเนี่ยคือไม่ได้ใหญ่ แล้วอาจจะมีจำนวนนิสิตเรียนอะที่มาศึกษาไม่ได้เยอะเท่ากับวิทยาเขตบางเขนเขาก็เลยจับรวมไว้ก่อน แต่ว่า จากข้อมูลในอดีตเนาะอย่างเช่น สมัยก่อนเรามีที่วิทยาเขตบางเขนคือคณะอักษรศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะคะลูก แล้วทีนี้พอเขาเรียกอะไรคะ ด้วยความที่คณะnature ของเขาอะมันคนละ nature กันคือมันเป็นสายวิทย์กับสายศิลป์ใช่ไหมคืออีกหน่อย คือในปัจจุบันเนี่ยเขาก็เลยมีการแยกออกมาเป็นคณะมนุษยศาสตร์ แล้วก็คณะวิทยาศาสตร์นั่นเองที่บางเขน โอเคไหมในส่วนของศิลปศาสตร์นั้น ถ้าเกิดว่าเป็นแบบสายวิทย์ก็จะแบบ 16,300 บาท แล้วก็ถ้าเป็นสังคมศาสตร์ก็จะเป็นแบบ 12,900 บาทนะเห็นชัดเลย ถ้าเป็น Arts ก็จะแบบ 12,900 ถ้าเกิดว่าเป็น Science ก็จะเป็นแบบ 16,300 นี่พูดแบบสำเนียงไทยไทยนะเนี่ยทั้ง Arts แล้วก็ทั้ง Science โอเคปะต้องอ่านแบบนี้ถึงจะถูกต้องฝรั่งฟังไม่รู้เรื่องนะลูก โอเค ถัดมาคือคณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ วิทยาศาสตร์การกีฬานี่ ครูก็ไม่แน่ใจ จริงๆครูไม่เคยได้ยินที่บางเขน อันนี้น่าจะเป็นที่กำแพงแสนแหละ เดาได้นะคะ 16,300 บาท โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือค่าเทอมสำหรับนิสิตภาคปกติที่เรียนเป็นภาษาไทยสำหรับ 2 วิทยาเขตนี้เท่านั้นสำหรับวิทยาเขตศรีราชาและสกลนครและสุพรรณบุรี น้องสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.ku.ac.th นะคะ K ก็คือเกษตรศาสตร์ U ก็คือ University โอเคนะคะ ก็วันนี้พี่ขอปิดไลฟ์ตรงในส่วนของค่าเทอมเกษตรศาสตร์ณที่นี้นะคะ ก็พี่อวยพรให้น้องๆทุกคนที่อยากเรียนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้เรียนตามที่น้องตั้งใจนะคะ ก็เกษตรศาสตร์เราก็ ดังแล้วเราก็ ไม่แพ้มหาวิทยาลัยอื่นใดนะคะ ก็มาเป็นรุ่นน้องของพี่นะคะ โอเคค่ะ โชคดีค่ะทุกคน